สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพื้นที่คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตามหมายค้นของศาลจังหวัดปทุมธานี จากการตรวจค้นสามารถจับกุมตัวชายอายุ สามสิบ ปีผู้ต้องหาทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ และกดเงินออกจากเว็บไซต์ออนไลน์พร้อมยึดทรัพย์สินรถยนต์ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม มูลค่า ห้า ล้านบาทรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ มูลค่า สิบ ล้านบาทเงินสด ยี่สิบแปด ล้านบาทนาฬิกาปาเต็กฟิลิปและโรเล็กซ์มูลค่า สามจุดสี่ ล้านบาท เครื่องประดับและเสื้อผ้าแบรนด์มูลค่า สองจุดหก ล้านบาทโทรศัพท์มือถือและสมุดบัญชีจำนวนหนึ่งมูลค่า ห้าสิบหก ล้านบาทพร้อมอายัดบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งหลังมูลค่า เจ็ด ล้านบาท ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องจากการตรวจสอบพบเว็บไซต์ที่มีการเปิดรับเล่นออนไลน์ จากการสืบสวนพบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวมีลูกค้าเป็นบัญชีผู้เล่นประมาณ สามพัน รายต่อเดือนมีการถอนเงินสดออกจากระบบสูงถึงเดือนละประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อติดตามจับกุมผู้เกี่ยวข้องรายอื่นต่อไป